หลังจากที่เราตื่นมาเราก็พบว่าตัวเราเล็กลง ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้ออกผจญภัยไปพบกับสัตว์ป่ามากมายไม่ว่าจะเป็นแมงทองเอ่ยมดเอ่ยมีสัตว์ป่าหลายชนิดนะที่จ้องจะทำร้ายเรานะครับ เราจึงต้องทำที่พักอาศัยไว้หลบสัตว์ป่าเล็กๆ อีกทั้งยังต้องไปสำรวจเครื่องมือบางอย่างที่กำลังพังเสียหาย นั่นจะเป็นเสาไฟที่ทำให้เราตัวใหญ่ หลังจากที่เราซ่อมแซมเสร็จนะครับ ก็ปรากฏว่าเครื่องยังระเบิดอยู่ การผจญภัยยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เขายังต้องออกสำรวจอีกว่ามีวัตถุบางอย่างระเบิดหลังต้นไม้ใหญ่นะครับเรามาเอาใจช่วยกับเด็กชายแม็
Saying, but that
กดีกว่าว่า
is a big spider.
เด็กชายแม็กจะรอดพ้นจากการสำรวจนี้หรือไม่
The name's Max. Maxwell Smalls.
ตัวเบ้อเอิกเลยนะฮะ
But that is a big spider.
เฮ้ยมันเห็นผมบอกอ่ะอ่ะอ่ะตาแดงเร็ว ตาแดงเร็ว ตามไหม ตามมาไอ้ยาตามแล้ว ตามแล้วกูตายกูตายอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมโดนแมงมุมไล่
Help me! Help!
บ้านผมอยู่ไหนบ้านผมอยู่ไหน เปิดแผนที่แบบไวๆบ้านอยู่ไหนบ้านกูอยู่ไหน วิ่งหนีมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เสียงก็เงียบหายไป แมงมุมเขาคงแบบไม่ออกเกินอาณาจักรเขานะฮะโอเคนั้นเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับ อ่านี่ไงใบ clover โอ้โหหนีแมงมุมมาเจอใบ clover พอดีนะครับเอาอย่างเงี้ย เอ้ยแมงวันเอ้ย พอผมกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็มา craft เลยนะฮะที่ไปหาใบ clover มาเนี่ยก็คือจะมา craft สิ่งที่เรียกว่าเสาหลักนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนสีเพื่ออะไรนะครับ แบบเนี้ย อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโต๊ะกันนะก่อนที่จะไปสำรวจอ่าที่ต้นไม้โอ๊กนะครับ ผมเจอต้นอะไรไม่รู้ครับอุ้ยนี่คือต้นอะไรครับเนี่ยอุ้ยผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับขอตัดก่อน อ๋อต้นหนามนั่นเองนะครับ ผมพอเข้าใจแล้ว ตัดไปตั้งนานนะครับ มันก็ไม่พังสักทีนะครับ แม่งโคตรเหนียวเลย ผมเอามาทั้งหมด สิบเก้า อันนะฮะ
Tastes
ลูกธนูผมกระเด็นเลยนึงนะโอ้โห ลูกธนูกระเด็นเต็มเต็มนี่เลยฮะ โอเคเราได้ลูกธนูมาทั้งหมดสิบเก้าดอกนะครับ โอเคครับโต๊ะอ่าเราได้ workbench แล้วนะฮะน่าจะ craft อะไรสิ่งที่เราแบบ craft ไม่ได้ในตัวเนี่ยนะครับ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องใช้ workbench อ่าอย่างเช่นอันนี้ฮะคือจะมีบอกว่าต้องใช้ workbench ในการ craft นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปสำรวจกันนะฮะว่าไอ้ตรงไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันคือมันมีอะไรเกิดขึ้นพอมาเก็บของนะครับ จะเอาไปทำธนู และของก็ครบแล้วแล้วก็ได้ธนูมาหนึ่งอัน เอานะฮะทุกคนตอนนี้เรามีธนูใช้แล้วนะฮะ หุยมีธนูแล้วแม่งดีว่ะครับผมคือแบบ มันยิงใครก็ตายฮะแล้วเราสามารถเก็บลูกธนูได้ด้วยนะครับเนี่ยคือมันมันก็แบบยิงไปแล้วก็ไม่มีวันหมดอะธนูไม่พังอะ Very good ผมเจอเต่าทองนะฮะแล้วมีน้องๆบอกว่ามันสามารถขี่เต่าทองได้ฮะผมก็ไม่รู้ว่าขี่ทำไมนะฮะเพิ่มความเท่ เนี่ยฮะเท่ปะขี่เต่าทองโคตรเท่อะครับน้องๆอ่าเอาไปซอยข้างหน้านะฮะพี่ตรงไปแล้วซ้ายอ่านะฮะจะถึงบ้านผมแล้วก็ What the fuck
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
โคตรเท่อะครับน้องๆพี่เขาสะบัดผมปิวเลยนะฮะคุณผู้ชมน้องๆอยู่อย่าไปทำตามนะครับเต่าทองเนี่ยนะครับคงไม่มีใครทำตามนะไม่นั่งขี่เต่าทองตอนนี้ก็มาถึงศพกระเป๋าแบบใครก็ไม่รู้เสียชีวิตไว้นะฮะ ขออนุญาตลูดของพี่เข้ามาหมดเลยนะฮะโอเคนะฮะตอนนี้ผมว่าผมน่าจะใกล้รังแมงมุมแล้วนะฮะนั่นไงฮะคุณผู้ชมข้างหน้าผมมันจะเห็นรังแมงมุมแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมมั่ว เฮ้ยไอตัวนี้แหละที่ผมเห็นในวิดีโอนะครับน่าจะดูดูน่ากลัวเหมือนกันนะ มันน่าจะกินเราเดี๋ยวผมขออนุญาตหนีก่อนแถวนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเราสักเท่าไหร่คือแถวนี้ต้นไม้ขยับอะผมก็กลัวว่าแบบ เฮ้ยนั่น ตัวไหนไม่รู้ครับคุณผู้ชมเอาไปผมก็กลัวฮะคือคุณดูไม่ต้องรู้สึกกลัวผมกลัวแล้วครับตอนนี้คือผมต้องหารังแมงมุมให้เจอเมื่อกี้ผมเจอแมงมุมแต่ผมไม่เจอรังมันครับ เอ้ยเอาแล้วคุณผู้ชมผมเจอรังมันแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวพ่อมันอยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวลองตัดดูซิว่าตัดได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยตัดไม่ได้ครับแสดงว่าไม่ใช่ต้นนี้นะฮะ อุ้ยชิบหายแล้วพลังผมหมดอีก อย่าเข้ามาไอ้ปวกน้อยผมขอเข้ามุมแอบก่อน ไอ้พี่เขาตื่นแล้วพี่เขาตื่นแล้ว ไอ้แมงวันมึงอย่าเสียงดังแมงมุมมันตื่นแล้วไอ้บ้า แมงวันแม่งตอมเกือบ สามสี่ ตัวครับผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับหอกก็แทงไม่ค่อยโดนธนูก็ยิงไม่ค่อยโดนแม่งโคตรน่ารำคาญเลยไอ้แมลงวันเนี่ย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใยตรงไหนมันตัดได้บ้างนะฮะ คือเมื่อกี้ผมไปตัดใยแบบน่าจะเป็นใยแบบ ใยใยหลักแหละมันตัดไม่ได้นะครับผมเจอแล้วครับน่าจะเป็นใยข้างหน้า หลับตาครับคุณผู้ชมตอนนี้ใครกลัวแมงมุมหลับตาครับมันใกล้มาก มันใกล้แบบใกล้ชิด
Spider up ahead.
เหมือนมันจะเห็นผมเฮ้ยโอ้มันมันปล่อยใยอยู่ฮะ มาแล้วไอ้มาแล้วแมงมุมกัดทุกคน ลันลัน อู้ตาแดงก่ำเลยครับ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวตอนนี้ผมซอยเกียร์หมาวิ่งมาไกลมาก ผมว่าต้นนี้แหละ โอ้ หลับข้างหน้าเลย แย่แล้วครับข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีเอาไงดีวะชิบหายแล้วผมติดใยผมติดใย เฮ้ยไอ้มันตัดต้นใยมันอ้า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 โอ้ยเหมือนอันนี้จะเป็นใยครับแต่ว่าผมมาตัดโดนใยมันแล้วมันก็หลับอยู่ฮะโอ้ยหายใจเลยเอ้ยใจหายไงจัดไปหนึ่งฮาแต่ละใยที่ไปตัดนี่คือชีวิตผมแขวนอยู่บนใยแมงมุมนั่นแหละนะฮะหลับอยู่หรอ เอาละครับถึงเวลาที่เราต้องฆ่าแมงมุมแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำลูกธนูมาเยอะมากๆเลยครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะซอยมันให้ตายสักตัวนึงเลยครับผมก็ยิงไปเรื่อยๆเลยฮะ
อย่าไปอย่ากลับไปเองกำลังจะตายแล้วเองต้องไปหาหมอเฮ้ยผมยิงตัวนี้ป่ะวะ ทำไมมันไม่มันมันเพิ่มเลือดเหรอหรืออะไรอ่ะเนี่ย เฮ้ย ตัวไหนเนี่ยผมงงละ เฮ้ยมันออกไปทำฟาร์มมันออกไปทำฟาร์มแล้วมันออกไปทำฟาร์มแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
อ้าอ้าอ้า โอ้โห หกร้อยเมตรหกร้อยสามสิบเมตร
เรากลับไปอีกครั้งหนึ่งฮะเพราะว่าเมื่อกี้กระโดดไปนี่สะดุ้งวบเลยแม่งมีแมงมุมอยู่นะครับ
เฮ้ยมดขโมยของผม ไอ้มดแดงไอ้เปรตของกู
แม่งขโมยใยแมงมุมผมไปโคตรเซ็งเลย
It kind of looks like my.
ผมหนีขึ้นข้างบนก่อนขึ้นที่สูงก่อน
ในระหว่างที่ผมกลับบ้านเนี่ยปรากฏว่าผมไปเจอกับ
มันจะฆ่าเราไอ้ไอ้ไอ้อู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 ้ damage แรงจัด ไอ้ ตายอีกแล้วแมงมุมมัน
ตัวเราผมว่ามันบอบบางไปนิดนะครับผมเลยตัดสินใจคราฟเสื้อเกราะเลยนะครับ โคตรเท่
ไอ้ไอ้เหี้ยแมงมุมตัวใหญ่มากเฮ้ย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 
หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่กันแน่ครับผมไม่คุ้นเลย
เฮ้ยมันจะมาทำอะไรบ้านผมไหมอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว โห ตัวเท่าบัก ตัวบักควายนี่ เฮ้ยมันเดินวนมันเดินวนมันจุกมันจุก เฮ้ยมันขึ้นหินได้เหรอ ไม่น่า ไม่น่ารักเท่าไหร่นะ อย่านะ ไม่น่าไม่ดีหรอก โอ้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  เฮ้ย เฮ้ยมันบังบ้านผมอ้า มันบังบ้านกูไม่ได้ผมโดนเลดทุกคนผมโดนเลด ผมยิงจนเหนื่อยผมยิงจนเหนื่อยมาก
ห้าดอกสุดท้ายกับแมงมุมที่กำลังจะพังบ้านเรา
ไม่พอ โหตัวแม่งโคตรใหญ่ครับ คือผมกลัว อยากจะบอกแม่ว่า ผมกลัวจังเลย ตัวมันใหญ่มากแม่ ผมขอรัน มานี่มา ไม่กลัวแล้ว แน่จริงมาดิ อ่ะไอ้ชี้ผมขอถอดหูฟังได้ผมกลัวมากตอนนี้ ทุกคนดูตามันดิ ผมขอวิ่งผ่าน เฮ้ยเหมือนมันติดบั๊กเหรอ เฮ้ยมันติดบั๊กเหรอครับคุณผู้ชมนะฮะ ติดบั๊กก็เหี้ยแล้วมันออกมานี่แล้ว ออกมานี่แล้ว
นี่ครับเป็นของทางสถานที่ผมจะต้องเก็บธนูให้ไวแล้วก็เอากลับไปยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยติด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 เฮ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยผมเคยผมเคยนี่แล้ว มันอยู่หน้าบ้านเรานี่ผมผมต้องรีบเก็บธนูให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไปยิงมัน
ผมไม่ได้ใส่หูฟังฮะและตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนรู้ตัวอีกทีนึงผมก็ผมก็
ต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นสู้ต้องใจเย็นสู้อย่าลุกลัก มันรีเลือดหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะฮะ โอ้โหมันรีเลือดครับคุณผู้ชมไปได้แล้วเพื่อน มาดิจริงมาดิ
มันไปจากบ้านผมแล้วครับ
โคตรน่ากลัวสยองหนังสยองขวัญชัดๆนะฮะ คือมันไม่ใช่เกมเด็กเล่นนะมันเป็นเกมผู้ใหญ่อะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะผมจะไปหาธนูก่อนนะผมไม่ทำอะไรแล้วชีวิตนี้ผมจะหาธนูนะครับ
ผมไม่รู้ว่าต้นหนามอยู่ที่ไหนเนี่ยผมก็เดินออกไปหาอยู่นะครับค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลย
ไอ้นี่มันตัวอะไรอ่ะ เออฟักกับ
ซอยเกียร์หมานะครับผมไม่รู้ว่าตัวเมื่อกี้มันตัวอะไรนะฮะแต่ว่ามันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
เนี่ยต้นคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยฮะ
เราเดินวนหาแถวนี้มาสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละผมจำได้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงต้นนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสำหรับใครอยากจะดูนะว่าไอ้ต้นหนามต้นไหนต้นนี้ต้นชมม่วงๆนะฮะ เนี่ยว่ามีหนามอยู่ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ข้าวพวกนี้ก่อน โหโดดหลบ โดดหลบด้วยนะครับตอนนั้นผมตัดนี่คือตัดนานมากอะกว่ามันจะหลุดเนี่ย เราตัดนานมากมันก็ไม่มันก็ไม่พังสักทีอะผมว่ามันน่าจะได้เยอะมากครับเดี๋ยวเราจะเอาแบบเยอะ
รอบนี้ผมเอาจริงครับผมบอกเลยว่ากระสุนธนูผมต้องมาแบบเป็นตับเป็นคลังนะฮะแมงมุมจะไม่ได้เข้าใกล้ผมเด็ดขาดแล้วรอบนี้
ๆตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมซอยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงฝั่งของต้นที่มันมีปัญหานะฮะไอ้ที่ตอนระเบิดตอนนั้นนะครับแต่คือพอดีผมไปทะเลาะกับแมงมุมก็เลยทำให้ เสียเวลานิดนึงนะครับ ผมเข้าประตูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาสำรวจไอ้ที่มันระเบิดกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
This place is getting pinker by the minute.
Burgle Transcription Unit eighty-seven point nine point five. Order number one.
เหมือนหุ่น ยนต์มันไปบอกประมาณว่าให้
Robot, I need you to monitor these power fluctuations and inform me if they exceed acceptable limits.
เราสำรวจ เครื่องอะไรพวกนี้ครับ มันเหมือนมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง
Hello, my name is Burgle, and I will be serving you today.
สวัสดีฉันชื่อเบอร์เกอร์
I specialize in cooking,
ฉันจะมา ทำการคุณวันนี้ ฉันเชี่ยวชาญในการทำอาหาร
flipping, and
ฉันสามารถ
grilling.
flip และปิ้งได้ อีหยังวะ
Grilling, a feature useful only to your obsolete burger flipping brethren now consigned to the scrap heap.
เหมือนเขา คุยกันเรื่องเทคโนโลยีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์ flipping เนี่ยมันคืออะไร น่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีที่เก่า แก่หรือเปล่า
I need you to monitor these readings.
เหมือนเขาจะให้เราไปตรวจสอบอะไรบางอย่างนะครับ เครื่องที่อยู่ข้างใน
Isn't it redundant to specialize in cooking and grilling?
อีก ยี่สิบแปดเมตรเนี่ยนะครับแต่ว่าประตูมันล็อกอยู่ ตอนแรกผมคิดว่าไอ้ ยี่สิบแปด เมตรเนี่ยมันอยู่ข้างนอก ผมเลยเดินออกมาข้างนอก แล้วก็ดันมาพบกับใยแมงมุมพอดีครับ
เฮ้ยตัดได้แล้วตัดได้แล้วทุกคน เอานี่เราได้ใยแมงมุมแล้วนะครับ
ใยแมงมุมมันสามารถเอาไปทำที่เก็บน้ำค้างได้นะฮะ
เอาละครับขาดไปแล้วนะฮะ
ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างภายใต้ต้นไม้เหล่านี้ครับ
อ๋อ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนั้นมันหนีไปเติมเลือดหรอหรืออะไรอ่ะอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมคือผมยิงจะตายแล้วมันหนีไปเติมเลือดหรอ Are you kidding me?
สรุปว่าฆ่าไม่ได้อยู่ดีครับ ผมเลยที่จะไปสำรวจเทคโนโลยีข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรพัง อาจจะมีกุญแจหรือรหัสลับอะไรให้เข้า เอ๊ะ
ว่ามันต้องเกี่ยวกับอันนี้แน่เลยว่ะ ใช่ไหม เหมือนมันต้องทำให้มันเป็นสีเขียวหรือเปล่านะครับสีเขียวแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าปลดล็อก
นี่ฮะ โอเค หกเขียวเลยครับผม
ว้าว nice โอ้โหโอ้ข้างในเนี่ยจะเป็น โอ้เป็นแบบแลบนะครับแลบวิทยาหรือเปล่าอ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยหุ่นยนต์
ดูท่าไม่ค่อยเป็นมิตรซะด้วย
ทำร่างกายเราได้หรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันสู้ปะเนี่ย เองไม่ใช่คนดี จริงๆผมไม่ต้องเก็บลูกธนูก็ได้ครับคือผมรวยอะฮะ โอ้หุ่นยนต์นี้ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาสำรวจข้างในกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อนี่ไงไอตัวนี้ไงที่แม่งอ๋อผมว่าแล้วตัวนี้มันคือตัวอะไรไอที่มันเป็นกิโลเมตรมันคือหุ่นยนต์นะครับเราต้องช่วยเหลือเขานะฮะผมมาช่วยเจ้าเองเจ้าหุ่นยนต์ robot น้อยตื่นขึ้นมา
Thanks for the helping hand. I am Burgle, acting science manager for this project.
เอ็งคือตัวเมื่อกี้ใช่ไหม เอ็งสั่งการมาใช่ไหม
Be very disorienting for you.
โอ้ยเลือดลดด้วยว่ะ
I can't explain.
ขอโทษขอโทษ <laughs> ตอนนี้หุ่นยนต์มันเหมือนสภาพไม่เต็มร้อยนะครับ เราต้องหาอะไรมาซ่อมแซมมัน End of story content เดี๋ยวผมจะแปลคร่าวๆให้ฟังนะครับขี้เกียจแปลแล้วอะคือตอนนี้ก็เหมือนแบบจบ story แล้วนะครับ เราสามารถเล่นต่อได้นะฮะ ผมเดินสำรวจนะครับ ไปเจอชิปตกอยู่ที่พื้น น่าจะเป็นชิปของไอหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้แหละนะครับมันตกอยู่ที่พื้นเดี๋ยวจะยัดใส่สมองมันสักหน่อยเผื่อมันจะจำอะไรได้ อ๋อ มันคือชิปที่มันทำตก
Speed increased. Is there anything else I can help you with?
อ๋อมาใส่ชิปไปแล้วจำอะไรได้ยัง
มันบอกว่ามันจำได้ครับว่ามึงยิงธนูกู เดี๋ยวมึงจะเจอกู ผมล้อเล่น
อ๋อ นี่ไงไอหุ่นยนต์มันลืมความจำครับเมื่อกี้มันเลยเอาชิปมาใส่ อ๋อ มันเป็นพวกของก่อสร้างนะครับโอ้ตอนนี้ผมมี สี่ร้อย นะฮะ เราต้องไปหาเพิ่มก็ได้จากการไอคราฟของเพิ่มนะฮะต่างๆ โอ้ยมีของที่ต้องเรียนอีกเยอะเลย
การเดินทางของเด็กชายแม็กเหมือนจะจบลงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวเขายังเล็กอยู่